คลิปนี้จะพามา preview นะครับ เป็นสว่านเปลี่ยนหัวด้ายของ Dewalt นะครับ รุ่น DCD 803B นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเซตเลย ก็จะมีตัวสว่านของเขานะครับ และด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหัวอีก 4 หัวที่สามารถเปลี่ยนใช้งานตามสภาพหน้างานต่างๆ ได้นะครับ นี่ครับมาดูหัวแรกก็คือตัวที่ติดกับตัวสว่านเขามาเลย ตัวนี้เราสามารถใส่ตัว ดอกสว่านที่เป็นก้านหกเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือเขาเป็นแม่เหล็กครับ มันจะไม่หลุดแต่ว่ายังสามารถดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาได้ง่าย ๆ อย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้หัวแรกนะครับ หัวถัดมาก็มีให้เราเลือกใช้งานเพียบเลยนะ มาดูอันแรกก่อนตัวนี้ก็คือ หัวจับดอกสว่านนะ ตัวนี้สามารถจับดอกได้ถึง 13 มิลเลยนะครับ ตัวนี้การใส่ก็ง่าย ๆเลยนะครับ แค่กดเข้าไปปุ๊บแค่นี้เองนะครับ ใช้งานได้เลย สามารถจับดอกสว่านที่เป็นก้านกลมก้านหกเหลี่ยม ต่างๆเนี่ยได้เหมือนสว่านทั่วไปเลยนะครับ ปรับ speed ได้ 2 ระดับระดับ 1 ระดับ 2 แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้จะไม่มีระบบกระแทกนะครับ ก็จะมีแค่โหมดเจาะแล้วก็โหมด cut ปรับตามตัวเลขเท่านั้นนะครับ ตามหน้างานการใช้งาน การเอาออกก็คือต้องดึงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เก็บแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นหัวจับดอก หกเหลี่ยมนะครับ 6.35 มิลนะ ตัวนี้สามารถใส่แล้วเหมือนเป็นไขควงกระแทกได้เลยนะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้งดอกไขควง หรือว่าดอกสว่านก้านหกเหลี่ยมได้ ข้อดีของตัวนี้คือ เราจะดึงไม่ออกนะครับ การใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าตัวดอกสว่านหรือว่าดอกไขควงเนี่ยจะหลุดนะครับ ถ้าเราต้องการเอาออกก็คือต้องดึงตัวจุกของเขาเนี่ยขึ้นมานิดนึงเพื่อเอาดอกไขควงหรือดอกสว่านออกนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานของตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะ ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็น ตัวหัวเยื้องนะครับ ที่เราสามารถใส่ใช้งานได้เช่นเดียวกัน การใส่ก็จับแล้วก็ดันกดเข้าไปแบบนี้เลย ถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งองศาแค่ จับแล้วก็โยกหมุนแค่นี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมุมให้ตามที่เราต้องการ สามารถปรับมุมได้หลายมุมเลยนะละเอียดนะครับ เนี่ย ปรับมุมได้นะ แล้วก็ใส่พวกดอกไขควง ดอกสว่านก้านหกเหลี่ยมใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นหัว 90 องศาตัวนี้นะครับ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปจะเปลี่ยนองศาก็แค่หมุน ปรับเท่านี้เอง สามารถที่จะใส่ดอก ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ข้อดีของหัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอา หัวจับดอกตัวนี้นะครับ เอามาใส่ได้นะเขาเป็นเหมือนอะแดปเตอร์นะครับ เนี่ยเราสามารถใส่ดอกสว่าน ดอกไขควงได้เช่นเดิมนะครับ สามารถใส่ได้ทุกหัวเลยนะครับ เอาตัวนี้มาใส่ก็ได้เนี่ยเป็นเหมือนอะแดปเตอร์ไปในตัวด้วย ระบบการจับต่างๆเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ใส่เข้าไปแน่นเลย นะครับ ไม่มีแบบโยกหรือว่าขยับแบบคลอนเลยนะครับ ก็เป็นภาพรวมของตัวสว่านเปลี่ยนหัวด้ายของ Dewalt รุ่นนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ ตัวนี้อยู่สักประมาณ 5 ใบเทานะครับ